เจ้าหน้ามาด้วยเหรอครับ เจ้าหน้าครับ ผมขอโทษครับเจ้า ผมผิดไปแล้ว ผมมันเด็กไม่ดีเลยอะ ผมขอโทษ
รังเกียจเราก็ไม่ต้องมากราบ เก็บไว้กราบแม่บังเกิดเกล้าที่รักนักหนาเถอะ
ผมขอโทษครับเจ้า
ถึงยังไงก็แก้ไขอดีตไม่ได้ นี่เราเลี้ยงไอมาไม่ดีหรือยังไงอ่ะถึงได้หนีออกมาแบบเนี้ย จะหาว่าเราทวงบุญคุณก็ได้นะ แต่สิ่งที่ไอทำอ่ะ มันเรียกว่ากตัญญู
ผมขอโทษครับ ผมหูเบา ผมเชื่อเขามากกว่าเจ้า เจ้าน่านเขาหลอกผมอ่ะ เขาแค่ต้องการเลือดเนื้อของผมเพื่อยื้อชีวิตของลูกสาวเขา ผมไม่ได้รักเขาเลยผมรักเจ้าน่าน ผมรักเจ้าน่านกับพ่อ
ลูกมันเป็นอะไร
ลูคีเมียครับ เขาต้องการไขกระดูกของผม
เราให้มันไปหรือยัง
ให้ไปแล้วครับ
เราเลี้ยงของเรามาไม่เคยตีให้ระคายกล้าดียังไงมาทำกับคนของเราแบบนี้ สิบ พาไอไปโรงพยาบาล เดี๋ยวจะตายซะก่อนได้เห็นความพังพินาศย่อยยับของพวกมัน